นี่คือ 10 วิธีที่คนรวยมักคิดแตกต่างจากคนจน 1. แนวคิดเรื่องรายได้ คนรวยมองหารายได้หลายทาง เช่น การลงทุน ธุรกิจส่วนตัว และทรัพย์สินที่สร้างรายได้ต่อเนื่อง Passive Income คนจนพึ่งพารายได้จากงานประจำเพียงอย่างเดียว และมักคิดว่าการทำงานหนักเป็นทางเดียวที่จะทำให้รวย 2. การบริหารเงิน คนรวยวางแผนการเงิน จัดสรรเงินเป็นส่วนๆ เช่น ลงทุน ออม และค่าใช้จ่าย คนจนใช้จ่ายตามใจโดยไม่มีการวางแผนและมักหมดเงินก่อนสิ้นเดือน 3. การลงทุนในตัวเอง คนรวยลงทุนในความรู้ ทักษะใหม่ๆ และเครือข่ายที่มีคุณค่า คนจนไม่ให้ความสำคัญกับการเรียนรู้เพิ่มเติม มองว่าการศึกษาจบแล้วคือจบเลย 4. แนวคิดเกี่ยวกับความเสี่ยง คนรวย มองว่าความเสี่ยงเป็นโอกาสในการเติบโต และบริหารความเสี่ยงให้เกิดประโยชน์ คนจนหลีกเลี่ยงความเสี่ยงและกลัวการเปลี่ยนแปลง 5. การใช้เวลา คนรวยใช้เวลาวางแผนและทำสิ่งที่มีผลตอบแทนในระยะยาว คนจนใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับความบันเทิงและสิ่งที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ 6. แนวคิดเรื่องปัญหาและโอกาส คนรวยมองปัญหาเป็นโอกาสในการแก้ไขและสร้างสิ่งใหม่ คนจนยองอ 7. การเข้าสังคมและเครือข่าย คนรวยสร้างเครือข่ายกับคนที่ประสบความสำเร็จเพื่อเรียนรู้และต่อยอดธุรกิจ คนจนใช้เวลากับกลุ่มคนที่ไม่ได้ช่วยให้เกิดการพัฒนา 8. เป้าหมายในชีวิต คนรวยกำหนดเป้าหมายชัดเจน มีแผนการดำเนินงานที่เป็นระบบ คนจนไม่มีเป้าหมายที่แน่นอนและใช้ชีวิตไปตามกระแส 9. ทัศนคติเกี่ยวกับความล้มเหลว คนรวยมองความล้มเหลวเป็นบทเรียนและก้าวต่อไป คนจนมองความล้มเหลวเป็นจุดจบและยอมแพ้ง่ายๆ 10. แนวคิดเรื่องการทำงาน คนรวยทำงานเพื่อสร้างระบบและปล่อยให้เงินทำงานแทน คนจนทำงานเพื่อแลกกับเงินโดยตรง และคิดว่าต้องทำงานไปตลอดชีวิต การเปลี่ยนแปลงวิธีคิดสามารถช่วยให้คุณเข้าใกล้ความสำเร็จได้มากขึ้น ลองนำไปปรับใช้ดูนะคะ